ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านสำหรับในส่วนของรายการวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับและก็จะมีบริษัทที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราซึ่งก็ได้แก่บริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทชาลี SPC บริษัท UPL ประเทศไทยจำกัดเดิมนั้นก็คือในส่วนของบริษัทอลิสตา และบริษัทไฮโดรไทยหรือปุ๋ยเรือใบไข่มุกเราได้ดำเนินรายการมาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับทีนี้ในแต่ละบริษัทนั้นก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมายหลากหลายที่พี่น้องเกษตรกรได้ใช้กันอยู่ วันนี้เราจะมาสรุปประเด็น ผลิตภัณฑ์ที่สำคัญและเป็นส่วนที่จะนำมาใช้ในช่วงระยะนี้ในกลุ่มของไม้ผลต่างๆเราก็มาเริ่มต้นกับในส่วนของบริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลปุ๋ยทางใบก็จะเป็นในส่วนของ นูเทคไฮเอ็นนูเทคไฮพีหรือไฮฟอสฟอรัสสูงแล้วก็โพแทสเซียมสูงนะครับอย่างเช่นนูเทคซุปเปอร์เค นั่นคือผลิตภัณฑ์ที่นำมาใช้ ในการเร่งการเจริญเติบโต คือต้องนำเรียนนะครับว่าในส่วนของบริษัทโซตัสนั้นปัจจุบันก็ได้มีการนำเอาในส่วนของปุ๋ย มาเพิ่ม ถ้าเป็นปุ๋ยทางน้ำนะครับก็จะเป็นปุ๋ยไฮเฟิร์ส อาจจะมีสูตร 20 55 31 25 หรือ 15 14 5 14 แล้วก็ 13 13 13 อันนี้คือผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นปุ๋ยทางน้ำคือปุ๋ยน้ำที่ไว้พ่นทางใบในส่วนของทางระบบรากก็จะเป็นปุ๋ยฟูจิเทคซึ่งก็มีมากมายหลายสูตรถือว่าเป็นปุ๋ยที่พี่น้องเกษตรกรได้เริ่มนำมาใช้กันในไม้ผล ทีนี้ผลิตภัณฑ์ที่อยากจะนำเรียนนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของสารเคมีที่ใช้ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช คือก็จะเป็น คำถามที่พี่น้องเกษตรกรถามว่าแล้วถ้ามันมีทั้งเพลี้ยมีทั้งหนอน เราจะใช้ยาตัวไหน ในส่วนของโมโนลิส ของบริษัทโซตัสเองก็จะเป็นสารในกลุ่มของไซเปอร์เมทิลบวกกับโปรฟิโนฟอสคือได้ทั้งเพลี้ยทั้งหนอนโดยเฉพาะในช่วงนี้หลังจากที่ ทุเรียนติดผลแล้วนะครับช่วงดอกบานเราก็ไม่ค่อยได้ใช้พอจะมาเจอก็เจอหนอนเจอเพลี้ยเราก็เลือกเอาในส่วนของโมโนลิส มีตัวอีบาเมกตินเบนโทเอต ซึ่งได้ทั้งเพลี้ยทั้งหนอนเช่นเดียวกัน นะครับอย่างเช่นตัวโซเวน และก็จะมีตัวผลิตภัณฑ์ ที่เราอาจจะรู้จักกันดีเอสโตเคต ถ้าในกลุ่มของเชื้อราก็จะเป็นพวกอามิโก้ตัวเพี้ยแป้งเราก็จะมีเทนจู ในส่วนของสารตัวอื่นๆอย่างเช่นโอชินก็เป็นไดโนทิฟูแรน แล้วก็ทาซิกาเลตนะครับทาซิกาเลตก็จะเป็นไฮแม็กซาโซซึ่งเราทราบกันดีว่ามีคำแนะนำอยู่ในส่วนของ ตัวฟิวซาเรียม ที่เป็นปัญหาของทุเรียนในเวลานี้บริษัท ต่อมาครับเป็น UPL ประเทศไทยเดิมก็คือบริษัทอลิสตาเดิมซึ่งถ้าเราจะพูดถึงอลิสตานั้นท่านก็จะรู้จักในส่วนของเบลคุดเป็นสารป้องกันกำจัดเชื้อราในเชิงสัมผัสซึ่งต้องใช้ในเวลานี้ครับ อิมินอกทาดิซิสติสก็เป็นกลุ่มเชื้อราเราเรียกกันง่ายว่าเบลคุด นอกจากนี้ ก็จะมีในส่วนของเอวิโตบวกกับไตรด็อก DF ซึ่งเราจะมีสปอตโฆษณาคือในเรื่องของการป้องกันและการควบคุมโรค มีซีเลนเป็นทีบูโคนาโซนบวกอะซอกซิสโตรบินนี่คือกลุ่มเชื้อราที่สารกำจัดเชื้อราที่เราใช้นะครับแล้วก็ถือว่ามีส่วนสำคัญ ในส่วนของบริษัท UPL เองนั้นถ้าเราจะดูเรื่องของสารป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟก็จะเป็นโมแรน โมแรนนั้นถือว่าเป็นกลุ่มที่เรา ใช้และก็ควบคุมเพลี้ยไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สำคัญในช่วงนี้ที่เราใช้กัน นอกจากนี้ ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของบริษัท UPL นั้นยังมีอีกมากมายนะครับจะเป็นในกลุ่มสารกำจัดวัชพืชหรือจะเป็นในกลุ่มต่างๆซึ่งท่านก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขา ประเด็นในส่วนของบริษัท ที่เราอยากจะนำเรียนคือบริษัทชาลี SPC เรารู้จักกันในนามของปุ๋ยชาลี ปุ๋ยชาลีเองนั้นก็จะมีในส่วนของปุ๋ยทางระบบน้ำชาลีเฟิร์สเฟอร์ติ ปุ๋ยทางใบ และก็ยังมีในส่วนของตัวปุ๋ยที่จะมาเร่ง คุณภาพเร่งการสุกแก่คือปุ๋ยทางระบบรากรวมถึงในส่วนของบริษัทไฮโดรไทยหรือปุ๋ยเรือใบไข่มุกพี่น้องเกษตรกรครับในส่วนของปุ๋ยเรือใบไข่มุกนั้นเราก็คงจะ ได้ เห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับว่าใน การใช้ปุ๋ยเรือใบไข่มุก ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของปุ๋ยเรือใบไข่มุกสูตร16 16 16 หรือจะเป็นสูตร15 15 นะครับ8 24 24 4 16 00 15 5 25 แล้วก็13 13 21 นี่เป็นประเด็นในส่วนของ บริษัทไฮโดรไทยจำกัดนะครับที่ได้เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราซึ่งเราก็ บางบริษัท <laughs> เราก็ไม่มีสปอร์ตประชาสัมพันธ์นะครับก็ขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้ในการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์สินค้าในแต่ละบริษัทที่ได้เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราในทุกวันอาทิตย์ ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตสารกำจัดเพลี้ยไฟหนอนชอนใบในมังคุดทุเรียนและไม้ผลทุกชนิดปัญหาลูกลายในมังคุดทุเรียนหนามติดจะหมดไปถ้าใช้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตอัตราการใช้น้อยพลังแรงเต็มสูตรเต็มประสิทธิภาพกำจัดเพลี้ยไฟได้อย่างเด็ดขาดมังคุดผิวมันทุเรียนผลสวยผลผลิตขายได้ราคาเพราะใช้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัสสัญลักษณ์ตราธงลูกโลก
เกอร์มาพลัสสูตรเปิดตาดอก พืชโตทันใจ ได้ผลทันตา ต้องเกอร์มาพลัส เกอร์มาพลัสช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดอย่างได้ผล กระตุ้นการเปิดตาดอก เพิ่มผลผลิต ฟื้นสภาพต้นหลังการเก็บเกี่ยว หมดปัญหาต้นโทรมเกอร์มาพลัสสาหร่ายสีเขียวมรกตสดจากทะเล เกอร์มาพลัสผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัส
มาแล้วมาแล้วปุ๋ยเกรดดีชาลีเฟรชปุ๋ยเกรดคุณภาพจากประเทศเบลเยียมมีหลายสูตรให้เลือกสูตรเร่งต้นชาลีเฟรชสูตร30 20 10สูตร20 20 20และสูตร21 21 21สูตรเร่งดอกชาลีเฟรช10 52 17และสูตร15 30 15สูตรเร่งผลชาลีเฟรชสูตร10 20 30และสูตร6 32 32มาพร้อมกับฮอร์โมนสูตรเข้มข้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีแดงสูตรเร่งต้นบำรุงต้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีเขียวสูตรเร่งดอกบำรุงผลสินค้าคุณภาพจากบริษัทชาลี SQM ประเทศไทยจำกัดชาลีเฟรชปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพ
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปาก คุณภาพ ติดใจ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก UPL เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ขณะนี้มีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพลี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออน เพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยหนอนผีเสื้อและแมลงอื่นๆได้หลายชนิดโตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ตกค้างสั้นเพียง 15 วัน จึงพ่นได้ทุกระยะการเจริญเติบโต ใช้โตกุไทออนที่อัตรา 200 ถึง 300 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ร่วมกับสารจับใบไฮดรอยทุกครั้งเมื่อพบการระบาดโตกุไทออน สินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท UPL ประเทศไทยจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านแต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของบริษัทไฮโดรไทยหรือปุ๋ยเรือใบไข่มุกนะครับ ก็จะต้องไปที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยาและก็ชัยพฤกษ์เกษตรไดรส์ทู สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้มาจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับก็คือท่านก็ดูแลจัดการทุเรียนมาทั้งหมดแล้วแต่ณวันนี้เนี่ยดอกทุเรียนมันจับกันเป็นกลุ่ม ตัวปลอกตัว ยังคงเกาะและก็รัดอยู่ในกลุ่ม พี่น้องเกษตรกรครับคำถามก็คือแล้วมันจะแก้ไขได้อย่างไรเนี่ยตอนนี้เพราะว่าฟังแล้วทุกท่านมันเลยระยะเวลา คือถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย ก่อนดอกบานเราก็ทุ้งน้ำหนึ่งครั้ง หลังจากดอกบานเราก็ไปเขี่ยไปตีไปช่วยเขย่าให้เขาร่วงแล้วเราอาจจะต้องดูเรื่องน้ำใช่ไหมครับตอนนี้มันเลยเวลามาแล้ว หางแย้ก็ไหม้แล้วดอกมันก็ติดแล้ว เราก็ทราบดีว่าเพี้ยไฟมันก็จะระบาด พี่น้องเกษตรกรครับประเด็นนั้นเราต้องเข้าใจว่า ถ้าเราจะใช้แรงงานไปนั่งทำนั้นมันเป็นเรื่องที่ทำได้ถ้าทำได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วทำไม่ได้ครับเพราะทำไม่ทัน ประเด็นนั้น ก็จะเป็นคำถามที่น่าสนใจหลายเรื่องทีเดียวผมก็จะประมวลเป็นความรู้เป็นความเข้าใจและเป็นเทคนิคการจัดการ คือประการแรกเนี่ย ส่วนที่เราต้องเข้าใจคือ หลังจากที่ดอกเขาผ่านการบานมาแล้ว1สัปดาห์นะครับเราก็จะเห็นในลักษณะผลอ่อนแล้วก็หางแย้ไหมซึ่งในลักษณะถ้าไม่มีเลยเนี่ยนะครับก็แสดงว่าที่ผ่านมานั้นกระบวนการจัดการของเรา หลังจากดอกบานเขาร่วงโรยทันทีก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ตอนนี้ปัญหาเริ่มมีนะครับก็คือ หลายท่าน เห็นว่า หางแย้ตอนนี้กำลังร่วงมากทีเดียวซึ่งเดี๋ยวเราจะให้เป็นความรู้ต่อไป ประการต่อมา ถึงณวันนี้ ผ่านมาแล้ว1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์ เราก็จะต้องพบเห็นว่า ผลอ่อนของทุเรียนนั้นเริ่มพัฒนาเริ่มโตขึ้น ส่วนที่มีปลอก เขาก็จะมีปลอกห่อหุ้ม ปลอกที่ห่อหุ้มเขาก็จะถูกดันให้แตก ประเด็นนั้นในส่วนของรุ่นหลังที่บานก็ยังเป็นเต็มไปด้วยกลีบดอก บางครั้งปลอกนั้นอยู่เป็นจำนวนมาก คำถามคือแล้วเราจะทำอย่างไรได้บ้าง คำตอบเราลองมาพิจารณาดูนะครับประการแรกสิ่งที่เราทำได้ในลำดับแรกก็คือการเขย่าหรือการเขี่ยเอาในส่วนที่ทำได้ให้เขาล่วงออกมากที่สุดคือบางท่านอาจจะมีเหล็กมีตะขอนะครับไปเกี่ยวซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่เหนียวแล้วแข็งแล้วอาจจะทำไม่ได้ละ แต่ถ้าเป็นรุ่นหลังที่เพิ่งบานเราก็สามารถที่จะทำได้ไปเขย่าไปเขี่ยไปตี นั่นคือลำดับที่1ลำดับที่2ครับ เราก็จะต้องใช้แรงงานไปช่วยแกะช่วยเขี่ย อันนี้เป็นแรงงานที่เป็นละเอียด ที่เราอาจจำเป็นที่จะต้องทำถ้า กรณีผลนั้นเขาติดเป็นจำนวนมากเกินไป ประการต่อมา การใช้ปัจจัยช่วย การใช้ปัจจัยช่วยที่เราจะไปบำรุงดอก ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนแคลเซียมโบรอนหรือเป็นแคลเซียมเดียวเป็นอะโทนิกเป็นกลุ่มพลังงานจะเป็นทีโนจะเป็น biostimulant ไซฟามิน BK หรือปัจจัยอื่นๆในระหว่างที่เราพ่นไป ก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับที่จะไปเร่งผลให้ขยายตัวออกแล้วก็ดันปลอกแตกออกไปหรือว่าเป็นส่วนทำให้ส่วนนี้เปื่อยแล้วก็จะหลุดร่วงง่าย เพียงแต่ว่าต้องย้ำว่าในกรณีที่เราพ่นไปอย่างแรง เราสามารถทำได้ก็คือพ่นได้ให้เปียกเพียงแต่จะต้องนั่นหมายความว่าเราจะไม่พ่นภายในระยะเวลา5วันหลังจากดอกบานมันจะต้องผ่าน5วันไปแล้วคือ1สัปดาห์ถ้าอย่างนี้เราใช้ปัจจัยไปช่วยกระตุ้นกับไปสร้างความชื้นให้กับในส่วนของกลุ่มดอกส่วนหนึ่งเขาก็จะหลุดได้ตรงนี้ สามารถทำได้ แต่ก็ย้ำว่าในเวลาที่เราพ่นนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องการปรับหัวพ่นนะครับให้เป็นฝอยอย่าเป็นแรงกระแทก ต่อมา ในส่วนของสิ่งที่เป็นคำถามก็คือเราเอาน้ำฉีดได้ไหม ถ้าในกรณีที่ติดผลแล้ว การฉีดน้ำเป็นส่วนหนึ่งที่พอปฏิบัติได้ คือเคยมีการทำครับแต่นั่น หมายความว่า ทุเรียนในแปลงนี้ติดผลแล้วแน่นอน แล้วก็ผลเริ่มพัฒนาแล้วปลอกเนี่ยมันค่อนข้างจะยังรัดอยู่ กรณีเช่นนี้เราสามารถพ่นน้ำได้เพื่อให้เขาเปื่อยตัวแล้วเราก็ไปช่วยแกะ นี่เป็นประเด็นเทคนิคที่ เคยมีงานศึกษาแต่ไม่แนะนำว่าพอดอกบานเสร็จภายใน1วัน2วัน3วันแล้วเราจะพ่นอันนี้ไม่แนะนำนะครับ ก็มีคำถามน่าสนใจอยู่คำถามหนึ่งคือ หมอทุเรียน ไอ้ที่หมวกมันไม่หลุดเนี่ย เวลาที่มันเราทำงานไม่ทันจริงๆเนี่ย เราพ่นกำจัดเพลี้ยไฟไปเรื่อยๆ มันจะเป็นหนามจีบไหม พี่นักกรครับผมพยายามที่จะตอบให้เป็นประเด็นที่เราเคยทำงานด้านนี้มาโดยตรง ให้เข้าใจว่า กรณีปลอกที่มันห่ออยู่แล้วผลมีการขยายปลอกนั้นก็จะแตกออกช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะเห็นกับไปรัดผลอาจจะมีรอยคอดบ้าง ตรงนี้ พอโตขึ้นเขาก็จะคลายตัวเราจะไม่เห็นร่องรอย ดังนั้นเท่ากับว่าทุเรียนในชุดนี้เนี่ยไม่มีเพลี้ยไฟทำลาย แต่ถ้าในกรณีที่ปลอกอยู่แล้วมีเพลี้ยไฟทำลาย ตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นหนามจีบส่วนหนามจีบที่รุนแรงหรือไม่รุนแรงนั้นจะต้องไปบวกกับภาวะอากาศที่ร้อนแห้งแล้งด้วย คือประเด็นนั้นกำลังจะเชื่อมความสัมพันธ์ให้เห็นว่าเพลี้ยไฟเขาไปแค่ดูดกินน้ำเลี้ยง แต่เขาจะรุนแรงได้ก็ต่อเมื่ออากาศร้อนแห้งแล้งแล้วพี่น้องเกษตรกรให้น้ำน้อย เพราะฉะนั้นในการให้น้ำในรักษาระดับความชื้นเนี่ยถ้าเป็นการรักษาระดับความชื้นที่ดีความรุนแรงของอาการก้น หนามหัวจีบก็จะลดลง ปลอกที่รัดอยู่เราอาจจะพบความเสียหายบ้างเล็กน้อย ผมเคยมีงานศึกษาด้านนี้ครับก็คือ เรา บีบน้ำ ให้น้ำน้อยเพื่อต้องการการติดผลปรากฏว่าอากาศที่ร้อนแห้งแล้งเป็นส่วนหนึ่ง จนกระทั่งกลายเป็นว่า ถึงแม้ว่าเราจะใช้คนไปช่วยแกะ ปลอกออกมันก็ยังกลายเป็นหนามจีบอยู่ดี ดังนั้นจึงอยากจะฝากไว้ว่าอาการหนามจีบ เป็นส่วนหนึ่งถ้าจะรุนแรงก็คือเกิดจากเพลี้ยไฟไปบวกกับสภาวะอากาศร้อนแห้งแล้งเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีการรักษาระดับน้ำที่ดี การพัฒนาผลเจริญเติบโตผลเบ่งเร็วเขาก็จะดันปลอกแตกออกได้และมีการใช้สารไปสนับสนุนการพัฒนาผลอ่อน ส่วนในด้านของเพลี้ยไฟเราต้องใช้อยู่แล้วโดยเฉพาะความถี่หลังจากที่ดอกบานแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเองนั้นอยากจะฝากไว้เป็นมุมมองนะครับในเรื่องของ กรณีการจัดการน้ำ คือในเวลานี้เนี่ย พี่นักกรจะเห็นนะครับว่าการพัฒนาของดอกทุเรียนหลังจากดอกบานเนี่ยภายในระยะเวลา1สัปดาห์ เราจะเห็นแค่หางแย้ไหม พอเข้าสู่สัปดาห์ที่2เราจะเห็นการติดผลพัฒนาผลชัดเจนละ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ ในระยะหางแย้ไหมเนี่ยอยู่ใน1สัปดาห์หลังดอกบาน บางครั้งเราอาจจะไม่เห็นอาการหลุดร่วงเราจะมาเห็นในสัปดาห์ที่2ก็มี และยิ่งในเวลานี้ข่าวสารที่ได้รับมานะครับบอกว่า ช่วงนี้หางแย้ร่วงกันมากทีเดียว ในประเด็นตรงนี้เนี่ย มีคำแนะนำจากเพื่อนๆชาวสวนหรือจากในโลกของสื่อโซเชียลบอกว่าอดน้ำ ต้องอดน้ำ3 วัน ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมันจะร่วงอีกพี่น้องเกษตรกรครับนั่นไม่ใช่สูตรสำเร็จนะครับ การอดน้ำ ก็เป็นการที่เราทำให้ ทุเรียนมีความรู้สึกว่าเขาเครียด แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรณีการร่วงเพราะถ้าท่านอดน้ำไปนานแล้วท่านมาให้น้ำเมื่อเราให้น้ำเข้าไปน้ำนั่นแหละครับจะเป็นตัวกระตุ้นหรือตัวกระทุ้งส่งให้เกิดการสลัดเพราะว่าน้ำในต้นขาด เท่ากับพืชขาดแคลเซียม ดังนั้นจึง ไม่ใช่คำแนะนำที่จะนำมาใช้ในกรณีหางแย้ไหมหรือหางแย้ร่วง สิ่งที่เราควรจะต้องเข้าใจก็คือในระดับ ตั้งแต่หลังดอกบาน1สัปดาห์ถึง2สัปดาห์ รักษาระดับน้ำให้สม่ำเสมอไม่ใช่ให้อดแล้วก็กระชากเข้าไปหรือให้มากบ้างให้น้อยบ้างเราจะต้องรักษาระดับความชื้นสม่ำเสมอ ในเมื่อดินมีความชื้นสม่ำเสมอแคลเซียมในต้นก็ไม่ขาด การหลุดร่วงก็จะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เราต้องเข้าใจนะครับว่ากรณีหางแย้ที่ร่วงในเวลานี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของ การไม่ได้รับการผสมเกสรส่วนที่1ผลที่ไม่ได้รับการผสมเกสรก็จะทำการร่วงภายในเวลา1สัปดาห์ ส่วนผลอ่อนผ่านไป2สัปดาห์ที่ร่วงก็เพราะว่าเขาแข่งขันการเจริญเติบโตต่อกัน ดังนั้นก็อยากจะฝากว่า สิ่งที่เราจะต้องรักษาระดับความชื้นของน้ำก็คือ ใน2สัปดาห์หลังดอกบานเนี่ยเราจะต้องให้ดินมีความชื้น ไม่อด แล้วให้เขารักษาระดับนี้ไปจนกระทั่งถึง2สัปดาห์หลังจากนั้น เราก็จะใช้เวลาตรงนี้เพิ่มปริมาณน้ำขึ้นไปอย่างช้าๆ อาจจะเพิ่มทีละ5นาทีเคยให้25ก็เป็น30 30เป็น35 35เป็น40นาทีอันนี้คือการเพิ่มน้ำในช่วงสัปดาห์ที่2หลังดอกบาน แต่เราก็ยังไม่ได้ให้ 100% นะครับเพราะเดี๋ยวใบอ่อนเขาจะมาเต็มที่เหมือนกัน สิ่งที่ สามารถนำมาใช้ในการตรวจ ดูว่า เราให้น้ำในระดับเพียงพอต่อการเจริญเติบโตหรือไม่ พี่นักกรอาจจะดูได้จากในด้านของคุณภาพของใบบังเอิญช่วงนี้กระแสลมมันแรงนะครับอากาศก็เย็นเราอาจจะเห็นใบหูในช่วงเช้าแต่ว่าพอสัก 11 โมงเช้า ใบเขาก็จะดีดเด้งขึ้นมาเป็นสดใสนั่นเป็นคำตอบที่หนึ่งว่าเราก็ยังสักให้น้ำได้พอดีอยู่ แต่ถ้า 11 โมงใบยังเหี่ยว หูอยู่ก็แสดงว่าเราให้น้ำน้อยเกินไป ประการต่อมา ในส่วนของที่ตำแหน่งของดอก ก้านดอก นะครับก้านผลอ่อน ในลักษณะตรงนี้เนี่ย จะเป็นตัวที่เราไปสัมผัสเราใช้หลังมือไปผลักไปแกว่งดูถ้าเขานุ่มน่วมหรือแกว่งไปได้ไปมา เหมือนกับอีตอนก่อนดอกบานนะครับอันนั้นใช่ เพราะเราต้องการที่จะให้เขาได้รับความรู้ความเครียดและเขาจะได้ติดผล แต่ณวันนี้เนี่ยถ้าเราเอามือไปแกว่ง ตัวช่อผลอ่อนดูปรากฏว่ามันอ่อนน่วมก้านย่น นั่นหมายความว่า เขาขาดน้ำภายในเนื้อเยื่อของเขา เมื่อเขาเป็นเช่นนี้เนี่ย ถ้าเราปล่อยทิ้งไปนานกว่านี้ แล้วเราให้น้ำเขาจะสลัดทิ้งทันที มีเพื่อนชาวสวนแนะนำว่าต้องอดน้ำนะอันนี้ไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการอดน้ำมากเกินไปแล้วขาดแคลนน้ำเมื่อขาดแคลนน้ำน้ำในต้นไม่มี เขาก็จะขาดแคลเซียมเมื่อขาดแคลเซียมก็เกิดความเครียดเอทิลีนเอทิลีนก็สั่งให้ร่วง ถ้าอย่างนั้นแล้วจะทำไง พอเรามือแกว่งไปเนี่ยมันปรากฏว่าแข็งตึง ก้านแข็งนะครับ คือในลักษณะบังเอิญเนี่ยมันอาจจะมีข้อมูลมาในเชิงที่พี่น้องเกษตรกรได้ยินมาคือถ้ามันแข็งมากมันโค้งออกอันนั้นน่ะน้ำมากต้องถอยน้ำออก พี่น้องเกษตรกรครับ อาจจะใช่แต่ ไม่ใช่เป็นเรื่องของความเสียหาย ในลักษณะ เอามือไปผลักที่ช่อผลและก้านเขาตึง นั่นหมายความว่า ปริมาณน้ำในต้นในช่อเขามีเพียงพอเขาจะพัฒนาได้เร็ว พัฒนาได้เร็วคือผลที่ได้รับการผสมเกสรเขาก็จะเจริญเติบโตเร็วเบ่งเร็วนะครับเรียกว่าสร้าง ขนาดขึ้นมาอย่างรวดเร็วส่วนผลที่ไม่ได้รับการผสมเกสรก็จะหลุดร่วงไปเพราะว่าผลที่ได้รับการผสมเกสรเขาจะดึงพลังงานจากผลข้างๆมาเลี้ยงมาพัฒนาตัวเอง ดังนั้นอยากจะสรุปให้ฟังว่าก้านตึง ดีกว่าก้านเหี่ยวก้านย่นหรือก้านนิ่มเพราะเขามีน้ำเพียงพอและเขาก็ไม่ขาดแคลเซียมเพียงแต่ว่าเราอย่าไปเพิ่มระดับน้ำเร็วเกินไปให้รักษาระดับน้ำนี้ไปเรื่อยๆหลังจากดอกบานไป2 สัปดาห์ ปัญหาจะไม่เกิดขึ้นในกรณีนี้คือทุกวันนี้เนี่ยนะครับข้อมูลทางในส่วนของผู้ที่มีความรู้ผู้มีประสบการณ์ก็นำมาเล่าสู่กันฟังเป็นการสร้างความสำคัญสร้างจินตนาการสร้างเทคนิคการจัดการ แต่ผมย้ำแล้วว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ได้ผิดนะครับ ไม่ได้ผิดแต่มันไม่เหมาะกับการที่เราจะนำมาใช้ในสวนของเราในประเด็นที่เรามีการบริหารจัดการน้ำทางดินเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะไปช่วยให้ส่วนของด้านบนใบเขาจะสดใสขึ้นหรือในตำแหน่งของดอกเองที่มีปลอกมีส่วนห่อหุ้มเขาก็จะเริ่มคลายตัว สำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ